สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่สถานีลูกหนัง สถานีที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆของวงการลูกหนังกันนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกาเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับแนวทางทางช่อง YouTube Channel ของเรานะครับนำเสนอนะครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับพลาดไม่ได้นะครับคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะที่เอติฮัดสเตเดียมบ้านของแมนซิบ้านของแมนซิตี้นะครับเตะตีสองสิบห้านะครับตามเวลาบ้านเรานะครับลำดับในตารางคะแนนตอนนี้นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่สามเอออยู่อันดับที่สองนะครับเตะไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดมีหกสิบสามแต้มได้มีหกสิบสามแต้มนะครับวันนี้ถ้าเอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับจากเดิมหกสิบสามก็จะเป็นหกสิบหกนะครับแต่ว่าไล่ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับทีมเยือนนะครับวันนี้เอ่ออยู่อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นแชมป์ใหม่แชมป์รายล่าสุดนะครับแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับเตะไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดนะครับมีแปดสิบหกแต้มวันนี้ถ้าเอาชนะแมนซิได้ก็จะเพิ่มแต้มเป็นแปดสิบเก้าแต้มนะครับก็ยังไม่รู้ว่าสามแต้มนี้จะไปออกที่ใครนะครับ สถิติสิบนัดหลังสุดที่พบกันนะครับ ออกเสมอสามครั้งนะครับเจ้าบ้านแมนซิเอาชนะได้สองครั้งอีกห้าครั้งเป็นลิเวอร์พูลกวาดเรียบนะครับ สถิติเออไม่ใช่ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการครับแมนซิชนะสามแพ้สองนะครับลิเวอร์พูลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับในด้านความพร้อมของทีมวันนี้ทั้งสองทีมก็ค่อนข้างจะพร้อมแบบ full team ครับแมนซิเนี่ยจะขาดอากูเรโร่นะครับกับเฟร์นันดินโญ่ที่ติดโทษแบนนะครับนอกนั้นอยู่กันครบส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็สองแข้งเลี่ยงหน้าเดิมก็ชาดานสกิลี่กับจาจากเจมิลเลอร์นะครับ ก็ ลงไม่ได้นะครับนอกนั้นอยู่กันครบเหมือนกันซึ่งก็ไม่ได้ลงอยู่ตั้งนานแล้วสองคนนี้นะครับไม่ได้อยู่ในแผนแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ full team นะครับของทั้งคู่แล้วก็เป็นช่วงที่ทีมนั้นฟอร์มดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะถอนคันเร่งหรือเปล่านะครับส่วนแมนซิเนี่ยก็เป็นรองแชมป์อย่างแน่นอนแล้ว ค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะคิดว่า ที่สามอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยถามว่ายังมีโอกาสไล่ทันไหมในใน เจ็ดแปด นัดที่เหลือก็ยังมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่น่าจะไล่ทันนะครับน่าน่าเพราะว่าแมนซีก็คงไม่ยอมง่ายๆก็ยังคงต้องเก็บสามแต้มไปได้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้มันเป็นศึกศักดิ์ศรีได้สามแต้มหรือไม่ได้สามแต้มไม่ได้สนใจตรงแต้มแล้วล่ะดูถ้าทั้งสองทีมศึกศักดิ์ศรีนะครับไม่ยอมง่ายๆนะครับแชมป์เก่ากับแชมป์ปัจจุบันแชมป์ล่าสุดพื้นที่เพิ่งจะได้แชมป์นะครับวันนี้สุก็เดินถ้าเดินลงสนามนี่แมนซีจะต้องตบมือให้ด้วยนะครับถ้าใครถ้าใครอย่างนั้นมีเวลาก็ลองดูนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับก็ คิดว่าคู่นี้นะครับ ฟอร์มค่อนข้างจะสูสีในปัจจุบันนะครับแต่ว่าสถิติที่เจอกันเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่าค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็มักจะจบกันยิงกันค่อนข้างจะเยอะถึงไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ค่อนข้างจะคำว่าเยอะนี่คือมันเกินสามลูก หรือสามขึ้นไปนะครับบ่อยนะครับที่คู่นี้จบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ประมาณนี้นะครับทีนี้การลงทุนผมมองว่าถ้าจะถือหางฝั่งใดฝั่งหนึ่งผมมองว่าโอกาสแพ้ชนะเสมอแม่งค่อนข้างจะใกล้ๆแล้วเปอร์เซ็นต์แม่งพอดีกันเป๊ะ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 เลยเว้ยทำให้มองมองยากอะว่าว่าจะถือหางฝั่งไหนผมมองว่าถ้าลงทุนนะครับคู่นี้ผมว่า โอกาสและการลงทุนที่จะรับทรัพย์ที่สุดนะครับสกอร์สูง สองจุดห้าทับสาม เนี่ยรับทรัพย์สุดเพราะคู่นี้มันจบ สองหนึ่ง สามหนึ่ง บ่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยฟันธงด้วยว่าใครจะชนะเพราะบางทีเจอบ้านแมนซิแมนซิเล่นดีกว่าโอกาสลิเวอร์พูลดันพลาดบ่อยก็โดนเหมือนกันแต่ถ้าแมนซิหลังหลวมก็โดนลิเวอร์พูลเหมือนกันเพราะนั้นดูทรงแล้วผมมองว่า ไปที่สกอร์สูงใครยิงเข้าก็ใครยิงเข้าก็ดีใจดีกว่านะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้พิจารณาประมาณนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เยอะๆด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ก่อนจากกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรา แอท ลีกา เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับบริการเดิมพันออนไลน์ที่ดีที่สุดมั่นคงที่สุดและก็น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้นะครับสนใจสมัครสมาชิกแอดไลน์กันมาได้ที่ แอท ลีกา เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับอย่าลืมเติมแอดด้านหน้าด้วยนะครับหรือกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับสรุปนะครับต่อ ต่อไม่ใช่ต่อพูดผิดแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับสูงสัก สองจุดห้าทับสาม นะครับไม่มากไม่น้อยสามลูกกินครึ่งสี่ลูกกินเต็มนะครับคู่นี้นี่ เลือกยากจริงๆนะครับว่าจะออกทางไหนก็ฝากไว้พิจารณาประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ยังไงฝากไว้ประมาณนี้นะครับชอบก็ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ